พระทีวีเห็นว่ามึงเหยียดจนพระทีวีวะเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้คู่ทุกคนนะครับวันนี้ติดตามอาจารย์โกยนะครับโค้งสุดท้ายให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเด้อนะครับถ่ายทำบรรยากาศอยู่ทงหน้าของอาจารย์โกยพี่น้องกับอาจารย์แดงนะพี่น้องเนาะอาหวดที่ผ่านมาพี่น้องก็ได้เบิ่งผลงานเพิ่นไปแล้วแล้วโค้งสุดท้ายของอาจารย์โกยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข่ามาหลายก็บ่เข่าพี่น้องแตกมาหลายก็บ่แตกพี่น้องนะครับคำมืดแล้วพี่น้องหลังจากลงคลิปของอาจารย์แดงอาจารย์โกยอาจารย์สมหวังสามท่านเสร็จก็จะเดินทางซื้อกับเขาไปให้คุณพ่อคนพิการที่ทางบ้านห้วยเตยด้วยพี่น้องนะครับคำปันใดก็จะไปซื้อเก้าพี่น้องย่านเพิ่นอดเขาอดน้ำเงินจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องโอนผ่านทวีคนเดิมมาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมและรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้นะครับขอบขอบคุณความหักความเพลงขอบพระคุณความเมตตาความสงสารจากพี่จากน้องทั้งไกลทั้งไก่สู่กูทุกคนที่ให้ความเมตตานะครับสงสารกับทางนี้นะครับขอบคุณอาจารย์โกยในครั้งนี้นะครับมาร่วมคลิปของอาจารย์โกยพี่น้องโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยพี่น้องนะครับพี่น้องเบื้องแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ซอยแค่ให้กำลังแรงใจทางช่องน้อยๆช่องนี้นะมีพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่ผู้ละไลและแค่พี่น้องนะครับขอขอหอยขอแค่น้ำปลาน้ำลุงแล้วอาจารย์กุยพนังรออยู่พี่น้องตอนนี้นะครับเฮากะเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆตืมกันเวลาเวลาอาจารย์กุยเพิ่นเป็นคนเว้าหน่อยเว้าบ่หลายพี่น้องนะผมก็เลยเกี่ยเวลาทางนี้ไปสะก่อนนะครับก่อนที่ไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขแนวทางเพิ่นพี่น้องวงกลมเทียสองเม็ดหางสองหางแล้วก็สามตัวตรงตรงเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อนะครับถูกอกถูกใจพี่น้องก็ไปจับจองซื้อสลากกินแป้งกันนะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันมาพี่น้องนะครับน้องมะลิกับมานํนะครับน้องมะลิคนฝันแม่นนะครับสาวหน่อยเทวดาแต่ก่อนบอกเลขถือ สี่งวดซ้อนหางวดซ้อนพี่น้องน้องมะลิพี่น้องเนาะเอาบัดนี้พี่น้องสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์กุยครับมาพี่น้องนะครับสวัสดีจ้าน้องมะลิ น้องมะลิคนดวงเฮงหรือว่าสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับแต่ก่อนสาวน้อยนะครับนางฟ้าน้อยพี่น้องนะครับเอามือนี่ นะครับอาจารย์โกย มาปล่อยแนวทางโค้งสุดท้ายมั้ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อฮะพี่น้องนางลงกับแกงก็ต้องให้ยืนเอานะครับอาจารย์โกยเป็นยังไงฟันดีบ่โค้งสุดท้าย
ไม่ฝันพ่อได้อยู่เลย มีคนเอานี่มาให้เอาน้ำมาให้เราอาจารย์
เอาอย่างมาให้ครับ
เอาขึ้นเอาท่องแล้วเอาบ่เอาเอา
อืม
บอกว่าเอาเลย
ครับ อื
บอกว่าได้วะนะเอาเอาให้ก็เอาหรือต้องมา
ม ไม่
นี่วันนี้ละ
ครับ อดสมอดสาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมารอบรุ่นก็จะได้ยินเสียงดังแล้วเพราะว่าแอดสั่งซื้อไม่แล้วนะครับ
ชื่อเด้อหัวจันทร์ที่
ครับจะได้
บอกคนเด้อ
ครับอืม แต่ว่าเพิ่นฝันว่ามีคนเอาของมายัดใส่ตีนใส่มือให้
อืม
บ่เอาก็คุ้มให้คุ้มเอา
คุ้มคุ้มเอาแล้วเอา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 วะ
อื ม
ว่าว่าอะไรเดี๋ยวเรามากครับวะ
โอ้ บัดนี้อาจารย์กุยเอาบ่บัดเนี่ย
เอาแล้วว่าว่าอะไรแล้ว
โอ้เพิ่นให้แล้ว
เอาให้เราต้องเอาตัว
ปา
คุ้มเอาแล้ว
ดโธ่ พี่น้องคุ้มเอาว่าซั่นพี่น้อง นะครับคุ้มเอาเพิ่นให้ก็ต้องเอาแสดงว่าเลขเขาแล้ว
เรียกเขาแล้วเรียกงวดนี้ละเขานี่
เขาแล้วแม่นบ่
เออเขาแล้ว
โอ้เพิ่นมั่นใจคักเด้พี่น้องเพิ่นบอกทวีคนเดิมตั้งแต่เห็นหน้า เต้นโดเต้นดงมาแล้วดีใจคือแท้งอนนี่พี่น้องว่าซั่นว่า
เอองวดก้อนตัวคนถือวัดบ้านไปแล้ว
พี่น้อง คนถือบ้านบ้านแม่นบ่
ตัวงวดก้อนถือวัดบ้าน
น้ำอาจารย์กุย
อืมศูนย์สองเมื่อก็ถือดิ
ศูนย์สองก็ถือพี่น้อง
อืม
ถือเบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่นบ่แพงเลขเลยพี่น้อง
อย่างที่ว่าถามหาว่าเท่าเลย
นะครับ ครับ ผมก็มาถ่ายทำแต่น้ำเพิ่นแหล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นถือดีแล้วก็เพิ่นบ่แพงเลขบ่หวงเลขพี่น้อง
บ่ได้ให้ถือสุคน
นะครับ ให้ถือทุกคนเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นคนใจบุญเด้อพี่น้องเด้อนะครับใจบุญเพิ่นว่าเพิ่นมีวาสนานะครับเทวดาเพิ่นโปรดเพิ่นภายเพิ่นก็มาเพื่อแผ่พี่น้อง เอฟ ซี นำกันพี่น้องโศกพี่น้องมันรีบทำบุญนะครับหรือว่าจะซอยคาน้ำร้อนน้ำซ่าคุณพ่อคุณ อ่าดวงเฮงหรือว่าคุณพ่ออาจารย์โกยนะครับพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันซอยได้ได้อพี่น้องเด้อโทรมาทางหมายเลขโทรศัพท์ของทวีคนเดิมได้พี่น้องอยากซอยคาน้ำร้อนน้ำซ่าหรือค่าขนมน้องมะลิเพิ่นก็เอาหลานอยู่ที่น้องบ่อยู่บ่เศร้าทั้งฉาบปูนทั้งรับจ้างทั้งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทั้งเอาหลานพี่น้องนะครับจอยสุมือสุวันพี่น้องพ่ออาจารย์กุยก็ได้แต่ว่าแอดมาเพิ่นก็ให้ความเมตตาความสงสารเหลือตนเพิ่นก็เสียสละเวลาของมีค่าของเพิ่นพี่น้องมาให้ผมลงคลิปเพิ่นพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อ
สวัสดีครับ
นะครับขอบคุณขอบคุณคุณพ่ออาจารย์กุยหลายๆที่ให้แนวทางโค้งสุดท้ายแม่นบ่
ครับครับ
คุณพ่อ
ขอบคุณท่านแล้วคุณ
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
เอาโค้งสุดท้ายคุณพ่อจับให้เบิ้งในตัวใดแน่ นะครับเลขของเพิ่นพี่น้องเขียนให้กัน เด้อพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายของอาจารย์โกย นะครับหนึ่งอ่าหนึ่งสี่ศูนย์นะครับมีดเดียวหางเดียวแก่นแก่นขึ้นหนึ่งสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้น้ำแล้วก็หกเก้าแล้วก็เก้าเก้าแล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็ หนึ่งศูนย์พี่น้องผมตัดให้พี่น้องเบิดตัวตัวเลยพี่น้องนะครับเลขอาจารย์กุยเพิ่นให้มากก็คือหนึ่งสี่ศูนย์เน้นๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
คือคือหนึ่งสี่ศูนย์เน้นๆแล้วก็ หกเก้าแล้วก็เก้าเก้าแล้วก็หนึ่งสี่พี่น้องตัวเน้นก็หนึ่งสี่หกเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือเลขของอาจารย์โกยตาน้องมะลิหรือว่านางฟ้าน้อยเข่ามาสีหางวดซ้อนพี่น้องน้องมะลิพ้นอ่า ดวงเฮงหรือว่านางฟ้าน้อยที่บอกพี่น้อง เอฟ ซี นะครับภายภายในช่อง Thawi คนเดิมตั้งแต่เริ่มทำคลิปใหม่พี่น้องนะครับถือมาช่วงนี้เพิ่นบ่ใครเว้าพี่น้องเพิ่นบ่ใครบอกตัวเลขนะครับเอาพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมแล้วก็แคปหน้าจอไว้นำสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องอาจารย์โกยโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาแตกที่ศูนย์สองนะครับหกสี่กับเข้าพี่น้องงวดนี้สิแตกตัวใดนะครับสิแตกตัวเพิ่นวงกลมบ่นะครับวงกลมก็คือหกเก้าเก้าหกกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่พี่น้องเด้อนะครับเข้าตากรรมการก็รีบไปจับจองซื้อลอตเตอรี่กันไว้พี่น้องถ้าบ่มากกับเบิ่งเพื่อความสุขให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องนี่คือแนวทางของอาจารย์โกยนะครับโค้งสุดท้ายของเพิ่นพี่น้องนะครับบ่มักกะเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พออาจารย์เป็นเพียงความฝันพี่น้องนะครับแต่ฝันดีฝันว่ามีคนเอาของมาให้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ยัดใส่ตีนใส่มือมาอาจารย์บัดตัวนี้เรียบร้อยแล้วยัดใส่ตีนใส่มือนี่ว่าเอากะคุ้มหักคุ้มคุ้มคุ้มให้เอาเป็นบ่
คุ้มไม่เอาอ่ะ
อืม
เอาเอาเอามาให้ครับว่าเอาอย่างนี้ป่ะ
เอามาให้แล้ว
ครับ
ต้องเอาเป็นบ่
ต้องเอาแล้วครับ
โอ้พี่น้องนะครับแสดงว่าเลขเข่าแล้วพี่น้อง
อืม
นะครับสีเข่าตัวใดก็อยู่ในนี่แหละพี่น้องสี่ห้าตัวนี่แหละให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก็บ่ฮู้คือกันอาจารย์กะเพิ่นกะฟันให้ที่หกเก้าและหนึ่งสี่เด้อพี่น้องนะครับสองเม็ดที่เพิ่นเน้นๆสามตัวคือหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์พี่น้องติดตา รีบไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทาง
ที่ซื้อไว้เด้อวันนี้เด้อ
ทางช่อง
เอามันถือที่วันนี้ถือที่วันนี้พันนี่สิ
ครับ
ออกเป้ศูนย์สองวันก็ถือเด้
ครับ
บ้านเราก็ถือตัว ห้าพันหกพันเจ็ดพันแบบนี้
ครับ
ผู้เสียก็ซื้อผู้บ่เสียก็แล้วไป
ครับ โอ้เทียก็บ่ซื้อแม่นบ่
ครับ
เออส่วนมากเลยคนที่ถือหลายก็บ่ซื้อ
เออ
เพราะว่าเพิ่นถือกันน้ำหลายแล้ว
โอ้เรียกออกมาแล้วจะค่อยเออใช่ซื้อใช่ไหมบอกก็เป็นตัวคนมาเนาะ
ครับโอ้ยเนาะตาเสียดายบางคนเพิ่นห้องตายได้พี่น้องนะครับ
ครับ ห้องก็คือ
บางคนก็ซื้อบางคนก็ได้เนาะ
ได้ละ
เรียกอาจารย์โกยเพิ่นให้แม่นแม่นพี่น้อง
เขากินกันละเขาถือหลายเขาก็กินกันเช้าเช้าเนี่ย
ครับถือหลายก็บ่ถือเนาะอาจารย์เนาะว่าเพิ่นนึงหั่นเบิดบ้าน
ครับ สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเขาถือหลาย
ครับอืมผู้เสีย
พวกเขาเสีย ครับ
ครับเอาพี่น้องนะครับธรรมดาผู้เสียผู้บ่เสียเนาะ
ครับ
เอาบังคับกันบ่ได้
แมน
นะครับเอาบางคนก็ ฟังซื่อๆบางคนก็เบิ่งซื่อๆ
บ่ปล่อยหลายตัวหรอกปล่อยซ้ำมันละ
ปล่อยเม็ดเดียว นะครับพี่น้องปล่อยเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อนี่ เลขของอาจารย์โกยพี่น้องปล่อยเม็ดเดียวก็คือหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ ตัดเลนก็คือหกเก้าเก้าหกแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าเก้าพี่น้องตัววงกลมก็คือหนึ่งสี่และหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพี่น้องถ่ายคลิปแล้ว ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของ Thawi คนเดิมสู้ขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับก่อนที่จบคลิปขอบคุณขอบคุณนะครับอาจารย์กุยหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์กุยที่ให้แนวทางทางช่องมาถ่ายทำขอบคุณคร
ขอบคุณค
บขอบคุณครับอาพี่น้องขอให้อาจารย์โกยอยู่ดีไม่แห้ง มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออาจารย์โกยนะครับ ที่ให้แนวทางกับทางช่องทวีสุข
เจ้าวัน
ทวีคนเดิมไทยถ้ำพร้อมกับท่านเป็นคนใจดีมีเมตตาเพื่อแผ่ตัวเลขให้พี่น้องชาวโลกได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน ผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานก็สิเบิ่งผู้บ่โศกบ่หมานเพิ่นก็สิเลียนผ่านคือจังหวะเนาะอาจารย์เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องสุขๆมันๆในผลงานเลขของอาจารย์โกยแตกมาแล้วหลายครั้งล่าสุดแตกที่ศูนย์สองพี่น้องงวดนี้สิแตกตัวใดนะครับพี่น้องรอเบิ่งรอชมน้ำกันผลงานอาจารย์โกยสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องขอเป่าตุงตุงสู้ขุสุขคนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเ
สวัสดีจ้าเอ้ยอีหลาแม่เฮ้ยเป็นน้ำตาพี่บ่
เอออาจารย์ทวีเราแข่งฝนแข่งยังมาดิฝนตกเยอะที่ทั้งบ้านน้องแว้ง
ครับ
โอ้ยลำบากเราก็ลำบาก
ครับ
น้ำก็มาว่าไร
ครับ
คู่ปางขาด
ขาดเบิดสมองมาได้ก็ได้
น้ำขาวจากฝากมือแรกโอ้ย
ครับ
รถก็มุ่งก็ว่าไรเนาะอาจารย์ทวีขึ้นดูทรมานอาจารย์ทวีว่ารถหลายรถติด
ครับ เกิน กับเกินหัว เกินห่วยตุยก็แม่คู่มาจอไว้สี่คันแล้วสามคันแล้ว
ครับ
ยานเกินขาด
อาจารย์ทวีก็ลำบากกว่าสิว่าคิดตามก็ถามหาเนาะ
ครับ ครับผม เอา
สามีอาจารย์
ทำนี่เนาะอาจารย์เนาะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ไป